ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้กลับมาพบกับพ่อแต้มพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนา ของพ่อแหล่นอนนาต่อจิกเนาะพี่น้องเนาะ ครับชัดเจนบ่ครับ ครับมือวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่12เมษายน67ลาวพัฒนาออก439 432นะครับ เลขล่างออก94นะครับ ครับของพ่อแหล่นะพี่น้อง ครับพ่อแหล่นอนนางวดวันศุกร์ที่ผ่านมานะพี่น้องเนาะบนล่างวิ่งรูด1กับ2เน้นที่2พี่น้อง แต่ว่าจับคู่หลุดนะพี่น้อง2 2 2 5 2 6เลขดอก3 2ครับถือว่าเลขวิ่ง บหลุดนะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อเตรียมภาพมาตามต่ออีกนะครับพ่อแหล่นอนนานะครับ วันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่19นะครับ ครับ ครับบนล่างวิ่งลูด1 กับ 2นะครับ1 กับ 2เน้นที่2นะพี่น้อง ครับส่วนจับคู่12 16 19นะครับ02 62 92นะครับ ครับส่วนตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะ พ่อแหล่เพิ่นเน้นให้ที่62 92ครับ ครับเน้นสองหางนี่พี่น้อง แต่ว่าคันเฮามักตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับวันศุกร์ที่ 19 เมษายน 2567 ลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนา ครับบนล่างวิ่งรูด 1 กับ 2 เน้นที่ 2 นะครับ จับคู่ก็มี 12 16 19 02 62 92 ครับเน้นที่ 62 92 เนาะพี่น้องเนาะ เอาคอยแตกคอยปังปังเด้องวดนี้พ่อแหล่เอ้ย ครับ FC ก็จะได้สุกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มขอฝากไว้นำเด้อพี่น้องเด้อช่องพ่อแต้มคนเดิม Channel เนาะครับเนาะช่องใหม่ ครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำนะครับ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคตาลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม